วันนี้นะครับห้าวเก้งของเรานะฮะอยู่กับยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ภาพลักษณ์เขาเพจเป็นคนที่แบบเซ็กซี่มาก
จริง
ดูใน ไอ จี คือเซ็กซี่แบบโอ้โหไฟลุก
ใช่คือกูเคยเห็นแล้วกูรู้สึกว่าแบบอยากอยากคุยเหมือนกันว่าแบบมุมมองอะไรพวกนี้มันเป็นยังไงของแบบการใช้ใช้ชีวิตแบบนี้เพราะว่ากูยังไม่เคยรู้ว่าเติบโตมาได้ยังไงดังมาจากอะไรอะไรเงี้ยก็อยาก
อ่าฮะอ่ะตอนนี้เราอยู่กับน้องฟลุ๊คกะล่อนครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟลุ๊คกะล่อน
เป็นไง
น้องฟลุ๊คอายุเท่าไหร่นะ
ปีนี้ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ทำไมมึงว่าน้องน้องเขาดูดูไม่เหมือน
แต่หน้าไปไกลค่ะแต่งหน้าเยอะ
ไม่ไม่ไม่ คืออายุไม่ต่างกันรุ่นเดียวกับพี่เลยใกล้ๆกัน
พี่โอยี่สิบห้า
ไปโยใกล้ตายอีกยี่สิบห้าปีตายครับ
ยี่สิบเก้าพี่ เหี้ยยี่สิบห้าปีตายเลยเหรอ
เออใช่ใช่อ่ะถามเลยดีกว่าเท้าความเราโยอาจอาจจะคุ้นเคย
ค่ะ
คือคือโยอาจจะคุ้นเคยกับน้องฟลุ๊คตอนที่
ทำงานด้วยกัน
ช่วงหลังๆช่วงหลังแบบประมาณ
ค่ะ
สาม สี่ ห้า ปีใช้แบบเหมือนกับเมอร์ซี่แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเออให้น้องฟลุ๊คเป็นช่วยแบบเหมือนกับช่วยรีวิวให้อะไรใด
ค่ะ
เกาะความดังน้องเขาแหละ
ๆแต่ <laughs> ใช่
แต่หนูใช้จริงนะ
คือ
ระดับหนึ่ง
มึงมึงเอาเอา
คะใช้จริง
แต่ก็คือแต่น้องฟลุ๊คเนี่ยฮะคือเริ่มแรกเป็นที่รู้จักมาจากงานอะไรก่อนนะ
เติบเติบโตที่ไหนดีกว่าเติบโตที่ไหน
อ่าคนกรุงเทพค่ะ
อ๋อเป็นคนคนกรุงเทพเลย
คนกรุงเทพเลยค่ะ
อือหือ
แล้วก็เหมือนตอนนั้นเป็นช่วงมสามค่ะอายุสิบห้ามสามแล้วก็เหมือนมีเหมือนพอมันเหมือนไฮไฟมันถูกปิดไปก็แบบคนก็มาเล่น Facebook กัน
อ่า
อ่าฮะ
เราก็เริ่มเล่น Facebook เหมือนปกติทั่วไปเลยแบบเด็กวัยรุ่นผู้ชายตอนนั้นมสามแล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็ถ่ายรูปเล่นปกติแล้วเราก็ทำคลิปเล่นอยู่แล้วเป็นคนแบบถ้าอยู่กับเพื่อนก็จะแบบถ่ายคลิปตลกๆกันลงแค่แบบแค่เพื่อนกันเองอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แค่เพื่อนกันเองอืม
แล้วมันถูกแชร์ไปประมาณสี่ร้อย
อ่าฮะ อ่าฮะ
สี่ร้อยแชร์เมื่อ
สี่ร้อยแชร์อ่า
ตอนอายุสิบห้านะคะแล้วเพื่อนเลยบอกว่าให้เปิดเป็นสาธารณะมันน่าจะแบบว่าไกลกว่านี้แบบคนแชร์เยอะกว่านี้ก็ลองเปิด private ครับแบบมันแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเปิดเป็นสาธารณะแล้วก็ก็เปิดสาธารณะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะแค่ไหนก็เลยตื่นมาอีกวันหนึ่งคนแชร์มันเจ็ดพัน
โอเค แรงอย่างนี้ อ๋อตอนแรกเป็นเป็น private อยู่ อ่า เจ็ดพันเลยเหรอ
ใช่มันเป็นคลิปที่เรา cover เพลงลูกทุ่งกวางขาวอยู่กลางเขา
อ๋อโอเค
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมากินเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกกินน้ำเหงือกติดฟันอ่ะมึงจะรีบไปไหนล่ะไอ้เหี้ยไปไหนไปไหนเพื่อ
อ่า
อะไรนั่นแหละอ่านั่นแหละค่ะแค่นั้นก็เลยแบบทำให้คนรู้จักแล้วก็คนมาติดตามเรื่อย
อ่าโอเค
คือแรกๆมาเป็นแบบเป็นตลกตลกก่อนทำล้อเลียนอย่างเงี้ยเหรอ
ๆก็เหมือนเราทำเล่นใช่ทำล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นๆเพราะว่าเหมือนเนื้อเพลงมันจะมีความแบบคำผวนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำเล่นๆขำๆแค่นั้นกับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งก็คือถ่ายโทรโทรศัพท์มือถือง่ายๆ
เพื่อน เก่ายังไม่มี iPhone เลยตอนนั้นนะคะเป็นแบบเก่าๆเลยตอนนั้น
พวกพวกแบบกล้องแตกๆอ่ะ
ภาพแตกๆเลยเหมือนใช้เครื่องคิดเลขถ่าย
ฮะจะครึ่งครึ่ง
มันแบบไม่ชัด
อ๋อโอเค
แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือก็เริ่มมาเป็น beauty blogger ป่ะ
อุ้ยเร็วไปเออตอนนั้นหนูสิบห้าหนูก็ก็เหมือนก็ถ่ายรูปไปรูปก็เหมือนมีคนไลค์ขึ้นสามพันห้าพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ
เอาเหรอ
อืม
เรื่อยๆมาแล้วก็ตอนนั้นเป็นเด็กผู้ชายอยู่นะคะอยู่ในกรมทหารกับพ่อแม่อะไรเงี้ยพ่อเป็นทหาร
เหรอ
ใช่ใช่ค่ะพ่อเป็นทหาร
อ๋อคือเราอ๋อพอพ่อเป็นทหารเราก็เลยต้องอยู่บ้านพักในกรมกรมทหาร
ใช่ค่ะอยู่ในกรมทหารตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็เหมือนพอพ่อเสียค่ะเราก็เริ่มได้แบบมาทำงานรีวิวแต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้นะคะว่าแบบว่าเราอ่ะแบบไม่ได้แบบเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเ
อ่าฮะ
อ่
พราะเรา
อ๋อตอน
า
ไม่มีใครรู้เลย
นั้นคือเราเรายังดูแมนอยู่
พอพ่อดุพ่อดุมาก
อ่างั้นหยุดตรงนี้ไปก่อนแล้วตงั้นย้อนกลับไปเลยตั้งแต่ตอนตอนนู้นพ่อพ่อรู้ป่ะตั้งแต่เกิดอะ
ค่ะ คือหนูอะไม่รู้ว่ามีใครรู้ไหมแต่หนูคิดว่าเขาก็น่าจะรู้แหละหรือไม่รู้ก็ไม่รู้เพราะว่าพ่อเป็นทหารแล้วก็ให้เราออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วไปดึงข้อไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยตลอด
เราก็ทำได้
ทำได้ทุกอย่าง
แต่เรารู้ตัวเองตั้งแต่เราเกิด
อันเนี้ยหนูไม่แน่ใจแต่ว่าเวลาเข้าห้องน้ำอะเวลาส่องกระจกก็จะมีความแบบมีความนึกถึงผู้ชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
ตอนตอนเด็ก
ใช่ใช่แต่ว่าก็ยังงงๆสับสนเลยเพราะว่าเหมือนที่บ้านปิดมากๆเพราะว่าในกรมทหารด้วยมันไม่สามารถแบบว่าจะ
ๆอ่า
เปิดเปิดตัวเหมือนกับว่ามีแสดงอาการกิริยาอะไรได้ใช่ไหม
แบบใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าก็เป็น feel แบบเขาเมาเมากันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะเดี๋ยวแม่ก็จะอายนะนี่นู่น
เรามีพี่น้องปะ
ไม่มีค่ะลูกคนเดียว
เป็นลูกคนเดียวเลย
ลูกคนเดียวเลย
โหอย่างนี้ความคาดหวังก็ต้องสูงเหมือนกัน
อ๋อ
จบมสามคือพ่อให้วิ่งทุกวันดึงข้อวิดพื้นเพื่อจะไปสอบนายร้อย
นะ
อ่าฮะ
ความต้องการเลยใช่ค่ะแต่
อ๋อจะให้ไปเรียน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 ร้อย
ลงทุนให้เราเป็นแบบหลายหมื่นนะว่าเพื่อไปเรียนกวดวิชาค่ะ
อือหือ
แต่ถึงเวลาตอนเราเข้าห้องสอบเราก็รู้ตัวเองเราไม่ได้อยากเป็นเราก็หลับพอผลออกมาปุ๊บมันไม่ติดอยู่แล้ว
ตก อ่ามันไม่ติดแล้วเพราะเราแทบจะไม่ได้ทำ
แม่ทุกที่บ้านก็ยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่ว่าจะแบบต้องเป็นทหารนะนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่เราไปเรียนพิเศษเรียนโรงเรียนเลขอะไรที่มันที่มันที่มันจะมันจะต้องใช้ในการสอบ
เรียนทุกอย่างค่ะเรียนทุกอย่างใช่วิ่งเรียนเสร็จกลับมาวิ่งรอบสนามสามสี่รอบโหนข้อดึงข้อทุกอย่างวิดพื้นทุกอย่าง
จนจนถึงอายุเท่าไหร่อันนี้คือมสาม
ประมาณ
ม
มสามมสี่ประมาณนั้นค่ะ
แล้วแล้วเราไม่ได้มีแสดงอาการต่อต้านเลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนในกรมก็เป็นผู้ชายหมดเลยทุกคนอยู่แล้ว
แล้วเราเราไม่ได้ไม่ได้รู้สึกดีหรือเฮ้ยไอ้คนนี้หล่อจังเลยรู้สึกชอบ
มีความรู้สึกแต่แต่ไม่ได้พูดกับใครคือรู้สึกคนเดียวเพราะว่าเพื่อนสนิททุกคนไม่มีใครรู้
มีปะ และเราเริ่มรู้อย่างว่าเราว่าเราน่าจะเป็น
เริ่มรู้ค่ะ
เริ่มรู้แล้ว
จนจนพ่อเสียค่ะเราถึงจะได้แบบว่าเออแบบได้บอกแต่ไม่ได้บอกเลยที่แบบว่าเออแม่หนูไม่ได้เป็นผู้ชายนะคือเราพาแฟนมาเลยบอกว่าเป็นน้อง
อ๋อ
เราก็สุดฤทธิ์เหมือนกันเนาะ
คือเราพาแฟนมาเลย
<laughs> อ๋อแล้วบอกว่าเป็นน้องอ๋อ
ใช่บอกเป็นน้อง
แล้วก็
พาผู้ชายมาแล้ว
พามานอนบ้านพามาบอกว่าเป็นน้องมาขอนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือน
อ๋อ
แต่อันนั้นคือเป็นแฟนแล้ว
เป็นแฟนแล้วคุยกันมาสองปีแล้วด้วย
งั้นเดี๋ยวถามก่อนอันนี้นิดนึงแล้วตอนนั้นเรายังแบบเริ่มรู้แล้วว่าเราเราชอบอะแล้วเราไปรู้สึกว่าเออมีคนมาจีบแล้วเราเริ่มคุยกับเขาจนรู้สึกดีได้ยังไงเขาเขาเขามาคุยกับเรายังไง
ทักก็เป็นแบบ add กลับหน่อยครับแบบแฟนคลับปกติเลยเราก็แบบเออคุยเล่นไปเหมือนเราก็ไปส่องแล้วก็เออเขามีความน่ารักเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยเราก็เห็นเพราะเราก็เหมือนแบบนึกแบบมองผู้ชายอยู่แล้วแต่แรกแบบว่าไม่ได้บอกใครเฉยก็คุยกันมาประมาณเกือบสองปีอะค่ะถึงจะได้แบบว่าคบกัน
อ๋อ อ่า เราก็เริ่มรู้แล้ว
ถามหน่อยคือเวลาที่สมมุตินะเรายังไม่ได้เปิดตัวว่าเราเป็นเก้งเรายัง
อืม
ค่ะ
ดูเป็นแมนแมนอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วถ้ามีคนมาชอบอย่างเงี้ยครับเขาก็จะนึกว่าเราเป็นชายแท้เราก็จะนึก
อืมค่ะ
อืมอืม
ว่าเขาเป็นชายแท้มันตรงไหนที่มันเป็นจุด
อืม
spark ว่าเฮ้ยเขาต้องชอบเรามากกว่าเพื่อนแน่นอนแล้วเรา
หนูว่าเป็นเรื่องของระยะเวลามากกว่าเพราะว่าตอนนั้นเขาก็เป็นเด็กอยู่มมมสองมหนึ่งมีแฟนเหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนก็
อือฮึ
อ๋อคือเขาเขาก็
คุย
หรอ
เป็นชายแท้เหมือนกัน
ใช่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 ค่ะ
โทษทีคือยิ่งอย่างเงี้ยยิ่งแบบยิ่งน่ากลัวนึกออกว่าเพราะว่าเราเองก็จะไม่กล้ากระโดดไปเต็มที่
ค่ะ
อ่า
ไม่กล้าก้าวไปเต็มที่เราไม่กล้าคุยกับเขาแบบเหมือนกับเหมือนกับให้ใจเต็มที่เพราะว่าเธอเคยชอบผู้หญิงมาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าแล้วเธอจะมาชอบเราได้ยังไงเพราะมันคนละแคทกันอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งยุคนั้นกูว่าเรื่องเพศมันยังไม่ลื่นไหลเท่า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 ทุกวันเนี้ย
ใช่ยังยังแต่หนูว่ามันเป็นระยะเวลามากกว่าเพราะเหมือนปีแรกก็ยังคุยกันแค่แบบพี่ฟุกน้องแบบเรียกเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้มีมีการรู้สึกแบบที่แบบมากกว่านั้น
อ่า เจอเจอกันไหมเจอเจอกันไหม
ปีแรกไม่ได้เจอเลยค่ะแบบเจอกัน
อยู่ในโทรศัพท์อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยค่ะโทรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
คนสมัยก่อนแม่งคุยโดยไม่เห็นหน้ากันแบบเป็นปีๆได้เลยนะเว้ย
แต่อันนี้ อันนี้มัน Amazing นะชอบนะมันทำให้มันทำให้รู้สึกผูกพันแล้วมันทำให้
เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกทุกอย่างมันค่อยๆดำเนินไปแบบช้าๆแต่ชัวร์
ใช่
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้มันมันเร็วแล้วมันก็ไม่ชัวร์เร็วแล้ว
มัน
มันเร็วมันเร็วสิมึงใช่มึงเวลามึงเจอมึงเร็วมากอีโยบางทีไม่ไม่ยังไม่ถึงวันเลยโย
ก็บ้ง <laughs> ไม่เรา เร็วหมายถึงได้คุยกันเร็ว
อ่า
อ๋อโอเคโอเค
แต่มันแต่มันเออมันล้มง่ายแต่อ่าน้องฟุกต่อ
แล้วก็ชวนมาวันเกิดแล้วก็เลยแบบแล้วก็เหมือนมีดื่มอะไรแต่แต่หนูไม่ดื่มนะคะเขาดื่มแล้วก็แบบว่าน่าจะกลับบ้านไม่ไหวแล้วก็แบบไปนอนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะก็บอกแม่ว่าเป็นน้องมาขอนอนด้วย
อือหือ
อันนั้นคือครั้งแรกที่บอกแม่ว่าเป็นน้อง
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่แล้วแล้วครั้งแรกที่เจอเขาเป็นยังไงอะรู้สึกยังไง
ใช่ ตอนตอนปีที่สองแล้วที่ว่าเริ่มเจอกันแบบครั้งสองครั้งไปทานข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจอกันบ่อยค่ะนานๆทีเพราะว่าก็แบบไม่ได้ไปหาเพราะเขาก็อยู่คนละที่กันไกลมากอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
อ่าแล้วพอเมากลับบ้านไม่ไหวมานอน
เหมือนนอนหลายวันประมาณสักสามวันได้ค่ะ
แล้วเราก็นอนปกติมีจับมุงจับมือไหม
ไม่มีค่ะนอนคือบ้านที่ทหารนะคะมันเป็นบ้านพักแล้วแบบห้องข้างบนพ่อก็ทำไปห้องพระอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นนอนรวมก็คือ
อ๋อนอนรวม
ใช่ต่างคนต่างนอนแต่ว่าเหมือนแบบตอนเช้าแม่เขาจะตื่นก่อนอยู่แล้วตื่นเช้าเงี้ยเขาจะเห็นบางทีเราแบบไปก่ายหรือขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เขาก็เริ่มแบบสงสัยจนวันหนึ่งวันวันที่สาม
นี่คือนี่คือเราเรากล้าเอาผู้ชายไปนอนรวมกับ
กับพ่อแม่เหรอ
กับแม่เลยเหรอ
คือมันไม่มีห้องแยกค่ะตอนนั้นมันไม่มี
เรา
คือถ้าแยกได้มันก็แยก
ห้องแยก แยกได้
คือ
แล้ว
ก็แยกเลย
คือแยกได้ก็แยกแต่ก็คือโอ้ห้องรวมก็ยังเอามาเราเราก็แซบเหมือนกันพอพอ
เออ
อ่า
ใช้ได้เลยนะ
มันไม่มีห้องแยกก็คือเหมือนแม่พอเห็นว่าสักสามวันรู้สึกว่าแปลกๆแล้วแม่ก็เรียกไปถามว่าแบบว่าคืออะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยไล่กลับไปเลยนะอะไรเงี้ยหนูบอกว่าทำไมอ่ะแบบคือเราก็ไม่ได้บอกเราว่าเราเป็นหรือเขาก็เริ่มเขาคงรู้แล้วแหละตอนนั้นนะแต่
ก็ อืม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 
อืม
เราก็ยังไม่ได้บอกมาว่าเราเป็นอะไรเราก็บอกเราก็เป็นแบบเนี้ยทำไมอ่ะแม่อะไรเงี้ยเราก็เป็นลูกอ่ะ
อืม
เราก็หาเงินหางานตอนนี้เราก็ทำงานตลอดอะไรเงี้ย feel ตอนนั้นคือแม่เหมือนอายว่าแบบว่าจะโดนแบบข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าข้าง
ใดๆเพื่อนทหาร
ทหารเอ่ย
บ้าน
นะ
อะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วเขาก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอะ
เป็นปีเหมือนกันค่ะเขากีดกันมากแบบกีดกันหนูกับแฟนมากเพราะว่าเขาแบบแม่อาจจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นหรือเปล่าหรือไม่เป็นเพราะว่าเราก็อยู่ในกรมทหารวิ่งออกกำลังกายตลอดกับเพื่อนอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งมันมันเร็วมากเราไม่ได้เกริ่นอะไรกับเขาเลยมันเขาก็เขาได้เห็นเองเลยแล้วเขาก็ได้รู้ว่าเออเราเราแบบไม่ใช่ลูกผู้ชายนะที่จะจะเป็นทหารให้เขาได้เพราะว่าเขาจะปลูกฝังทุกวันว่าแบบว่าต้องมีเมียนะมีเมียเยอะๆหน่อยจะได้เลี้ยงเราได้พูดอย่างนี้ทุกวัน
มีเดี๋ยวก่อนนะมีเมีย
มีเมีย
มีเมีย
อายุ
อายุเยอะ
แก่ๆหน่อย
เยอะหน่อยจะได้
หน่อยจะได้เลี้ยงเราได้
เมียแก่ๆหน่อย
จะได้เลี้ยงเราได้
พูดทุกวัน
เออเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะ
ปังกันนะ
ใช่พูดทุกวันแล้วก็แบบเราก็แบบแฟนก็ต้องกลับบ้านแล้วแต่เราก็พยายามพาแฟนมาทุกวันเพื่อแบบว่าให้แม่ได้แบบได้คุยหรือแบบได้ได้เจอกันนะคะ
อ่าให้ให้รู้สึกสนิทกันอันนี้เออว่าจะถามคือโทษทีอันนี้คือแฟนแฟนคนนั้นเนี่ยคือแฟนคนนี้อ๋อโอเคนึกว่าเดี๋ยวย้ำมากเกินไปแล้วแบบอ๋อไม่ใช่คน
แต่ก็ไม่ทุกอย่าง ปัจจุบันค่ะใช่ค่ะ คนคนปัจจุบันค่ะ <laughs> ไม่ไม่
ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรว่า
นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหกซะเนาะ
มีคนเดียวค่ะ
มันเรื่องผ่านผ่านมาแล้วเรื่องผ่านมาแล้ว
<laughs>
อ๋อคือแสดงว่าเราอ่ะชีวิตนี้เรามีแฟนแค่คนเดียว
คนเดียวค่ะใช่ค่ะ
มึงฟังไว้โย
พี่โยมีหลายคนเหรอคะ
ร้อยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs> โอ้โห ไม่มีแฟนสองคนพี่พี่เคยมีแฟนเก่าสองคนมีแค่นั้นไม่ได้มีเยอะฮะ
ค่ะ อืมแค่สองคนค่ะ
แค่สองคนที่เป็นแฟน
แต่แค่ แต่แค่แต่แค่เราจะแบบรู้สึก Amazing กับ แอล จี บี ที อ่าสมมติเก้งอะไรอย่างเงี้ยเออที่เริ่มจากเก้งมาก่อนแล้วก็คือแบบจบที่คนเดียวอะมัน
หรอตอนตอนแรกเราคือเป็นเกย์มาก่อนเลย
มันมัน
ก็เหมือนตอนแรกเป็นผู้ชายแล้วก็เหมือนก็เป็นเกย์แหละค่ะว่าคบผู้ชายด้วยกันก็เป็น feel นั้นมาเรื่อยๆแต่ง
แล้วก็แต่งแต่งบอย
boy ค่ะแต่ง boy แสกกลาง
แต่งบอยก็คือ อ๋อก็คือทั่วๆไปเลย
ใช่ค่ะทั่วๆไปเลย
อ่าแล้วแบบนี้ณวันนั้นที่เราคบกับแฟนแล้วเรายังเป็นเป็นเก้งเป็นผู้ชายอยู่
ค่ะ
อืม
ดูเหมือนผู้ชายแล้วแบบนี้แล้ววันเนี้ยแต่เราดูเป็นผู้หญิงไปแล้วไงมัน
ต้องต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าแบบตอนที่เราคบกันเราก็ทำงานเราก็เริ่มแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแต่งหน้าปกปิดสิวเฉยๆแบบผู้ชายแต่งหน้าปกติแล้วเหมือนแฟนนะคะจะเสพแฟชั่นมากเยอะๆมากๆแบบเสพแฟชั่นเมืองนอกเสพแบบการแต่งตัวอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเข้าสู่แบบการแต่งหน้าแบบใส่ฝออะไรเงี้ยค่อยๆเเริ่มเริ่มค่อยๆผมค่อยๆมาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอ่ะแฟนเป็นคนแบบจัด
อืม เริ่มดู
เป็นคน
คอยคอยคอยบอก
ให้บอกให้หมดว่าควรจะทำยังไงใส่ชุดอะไรทุกเย็นทุกปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอทุกวันนี้แฟนก็ดู
ค่ะนี่แฟนทำผมให้เลือกชุดให้ก่อนจะออกมา
จริงเหรอ
ทั้งหมดค่ะคำถามเนี้ยคนสงสัยเยอะมากว่าคือเป็นเกย์มาก่อนแล้วแต่งหญิงแล้วแฟนรับได้ไหมแต่บอกว่าคือเหมือนมันไม่ได้แบบวันนี้เกย์แล้วอีกวันนึงแต่งหญิงเลยมันเหมือนเป็นการแบบค่อยๆค่อยๆมาเพราะแฟนก็เหมือนแบบชอบดูแฟชั่นแล้วแบบดูนางแบบอะไรเงี้ยเขาก็จับเราแต่งจับเราแต่งแล้วก็ค่อยๆแต่งตอนแรกก็แต่งหญิงแค่ออกงาน
ค่อยๆขยับ
อือฮึ
แบบลูกค้า request มาให้แต่งหญิงออกงานชีวิตประจำวันก็แต่ง boy แต่เหมือนพอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เริ่มไว้ผมมันก็ยาวขึ้นยาวขึ้นก็ไม่อยากตัดก็แบบค่อยๆมาเรื่อยๆ
แล้วอันนี้ถามหน่อยครับว่าเป็นความคิดตั้งแต่เด็กป่ะว่าเราอยากเป็นผู้หญิงเราอยากแต่งหญิง
ไม่ไม่นะตั้งแต่ตอนเด็กเลยคือคือต้องบอกว่าโดนที่บ้านแบบว่าบอกตลอดว่าเราต้องเป็นทหารไม่ได้คิดเลยว่าเออฉันเป็นผู้หญิงนะอยู่ในร่างนี้อะไรไม่เคยมีความ
อือฮึ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งฉันจะต้องเหมือนผู้หญิงให้ได้มากที่สุด
ตอนนั้น ทุกวันนี้ไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้รู้แค่ว่า
อ๋อ ก็คือคิดว่าก็คือคงเป็นเกย์หนึ่งคน
ใช่หรือหรือเป็นผู้ชายถ้าพ่อไม่ได้เสียคงแบบไม่ได้มีโอกาสแบบว่าที่จะแบบบอกแม่อะไรเงี้ย
อ่าแล้วกลับไปตอนเด็กๆอยู่แบบเราอยู่ในกรมกรมทหารเราโดน
กรมทหารค่ะ
เราโดนแบบเพื่อนแกล้งบ้างเราเรามี
ไม่โดนนะคะเพราะว่า
พอเพราะว่าเราเราไม่มีอะไรออกเลย
ไม่ออกเลยเพราะตอนมสามมสี่เนี่ย
เฮ้ยมึงกูอะไรอย่างนี้ได้
เมืองกูตีฟันโดนฟันมาไปไล่ตีใช่ค่ะแบบนั้นเลย
เฮ้ย อ๋อเป็นสายบู๊เหรอ
คือจริงๆถ้าส่วนตัวเองอ่ะก็ไม่ได้อยากไปไล่ฟันอ่ะเขาหรอกแต่เหมือนแบบเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แบบเพื่อนไปอ่ะแล้วเราไม่ไปเราก็กลัวจะโดน
นี่คือ
ไหนแชร์หน่อยเรื่องเรื่องวันนั้นมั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 นเป็นยังไง
ล้อแบบเป็นตุ๊ด คือคือเหมือนตอนที่หนูเรียนช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบสอบ
อ่า
ปลายภาคที่จะปิดเทอมทุกๆสอบปลายภาคทุกปีอะค่ะก็จะมีแบบโรงต่างโรงเรียนที่จะมารอเพราะแบบว่าเลิกเรียนเขาจะตีกันเงี้ยเป็นเรื่องเงี้ยปกติทุกปี
อันนี้คือ มปลาย
<laughs> นัดกัน
มต้นค่ะมสาม
มต้นเหรอ
ค่ะมสามแล้ววันที่หนูโดนฟันก็คือวันที่สอบวันสุดท้ายเลยแล้วก็เหมือนยืนซื้อน้ำอยู่กับแก๊งเพื่อนนี่แหละเพื่อที่จะรอแบบตอนมอไซค์ไปตีกันอะไรเงี้ยแต่ฝั่ง
อ่า อ๋อคือเราเราก็เตรียมจะไปไปเหมือนกัน
ไปด้วยแต่แต่ทุกครั้งที่ไปอะหนูไม่เคยไปทันหนูยังอยู่หลังๆเพราะว่าหนูก็กลัววันนั้นก็ยืนซื้อน้ำอยู่แล้วเรายังไม่ทันออกพวกพวกโรงเรียนอื่นอะมาก่อน
อ่าอ่าเราอยู่หลัง
อ่าฮะ
ขับมอเตอร์ไซค์มาเต็มเลยเราอะหันหลังอยู่หันไปอีกทีอะมันเห็นขวานลอยมาแล้วอะ
ขวานเลย
ขวาเลยเหรอ
คนถือใช่ขวานตามตรงนี้นะหนูก็วิ่ง
เหรอ
ลอยหรือว่าลงมือ
แบบเห็นอย่างเงี้ยเลยแบบฟันหนูหันหลบหนูกลัวโดนหน้ามากหนูห่วงหล่อด้วยตอนนั้นแบบว่ามีชื่อเสียงแล้วแบบคนติดตามแล้วเราก็หันหลบเลยแล้ววิ่งหุยรอดบอกเพื่อนรอด
อ่า อ่า อ่า
เลือดเต็มนี่เลย
อ๋อเพราะตอนนี้ยังมันยังไม่มันชา
มันชามันชา
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วคือเขาเกลียดอะไรกันมาเหรอเขาถึงต้อง
โหแล้ว
คือไม่ไม่ได้เกลียดค่ะเหมือนก็
ฟันกันขนาดนั้นอ่ะ
เหมือนธรรมเนียมอ่ะมึงก็เหมือนเหมือนงานเหมือนงานบอลต่างๆสมัยตอนเด็กๆที่เราจะจะเคย
เหมือนแค่เป็นต่างโรงเรียนเฉย
โอ้โห
ได้ยินที่มีสี่โรงเรียนแล้วก็แบบเขาก็จะเอออะไรอย่างเงี้ย
ๆอืมเป็น feel อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้หรอกใครเป็นใครเขาก็เหมือนทำเพราะว่าเป็นต่างโรงเรียนกันอะไรเงี้ยแค่นั้น
เดี๋ยวนี้มันยังเป็นกันอยู่ปะ
เป็นอยู่เป็นอยู่
ยังตีกันอยู่อีกเหรอ
อันนี้ไม่ทราบเลยไม่รู้
ว่ารุ่นใหม่ๆเขายังทำมันไร้สาระมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือสู้แบบฟันกันในทางอื่นดีกว่า
ทางไหนดีโยฟันทางไหนดี
ไปฟันกันในห้องเออดี
อ๋อ
อ่า
กว่ากูว่ากูว่าก็ดีกว่าฟันขวานจามหัว
อ๋อ
อืมค่ะ
นะดีไม่ตายเอา
อ๋อ
ไม่ตายค่ะคิดว่ารอดด้วยซ้ำ
แล้วแล้วแล้วงานแล้วงานนั้นเย็บเย็บเย็บ
แล้วมีมีคน
แปดเข็มค่ะ
ไหมแปดเข็ม
แปดเข็ม แม่ร้องไห้อยู่หน้าโรงพยาบาลแบบจะเป็นจะตายแบบทุกคนตกใจอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูนั่งเฉยๆนะเพราะมันมันยังไม่รู้สึกมันก็รอเพราะเป็นโรงพยาบาลรัฐนะคะก็รอแบบสี่ชั่วโมงกว่าจะได้
อ่า สี่ชั่วโมงให้เลือดไหลไหลไปเรื่อย
สี่ชั่วโมงกว่า ไหลไปเรื่อยกว่าจะได้อยู่
เล่นเสื้อชุ่มเลยเชียว
แล้วตอนนี้เรายังคบอยู่กับเพื่อนกลุ่มสมัยมัธยมปะเขา
มีมีคุยบ้างครับเพื่อนหนูส่วนใหญ่หนูเป็นผู้ชายหมดเลย
เออเขา react กับการที่เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้ยังไง
ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยแต่มีแค่แบบทักมาสบายดีไหมนานๆทีแบบสี่ห้าเดือนครั้งอะไรเงี้ยแต่เพื่อนในกรมทหารอะยังมีบ้างสองสามคนที่ยังติดต่อตลอดแต่เขาก็เหมือนเห็นเรามาเรื่อยๆแบบไม่ได้แบบว่ามันแบบภายในไม่กี่วันนะเขาก็เห็นเราพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาเลยไม่ตกใจอะไร
อืม แต่เขาก็เขาก็เหมือนกับเห็นเราเป็นเพื่อนปกติคนหนึ่งใช่ไหม
ก็ชมว่าสวยขึ้นใช่ค่ะเพื่อนคนหนึ่ง
อ่าโอเคก็วัยรุ่นรุ่นใหม่เนาะก็จะแบบเหมือนกับว่าเออเพื่อนเพื่อนกันก็เปิดรับอะไร
ใช่ค่ะ
แปลว่าแฟนแฟนคนนี้ก็คือตั้งแต่ม
กว้าง
คบคบกันตอนปีห้าแปดค่ะ
ก็คือประมาณ
ปีเนี้ยหกหกปีค่ะ
หกหกปีละอ๋อก็ประมาณมหาลัยปะประมาณมปลาย
ใช่ค่ะ คือ แต่ถ้าคุยกันมาย้อนกลับไปอีกสองปีครับรวมหกปีนี้เป็นกะเป็นแปด
โอเค อ๋อเป็นแปดแปดปี
แฟนหนูตอนนี้ยี่สิบเอ็ดประมาณมสองมสาม
โอ้ แล้วเราก็ประมาณม
ห่างสามปีสี่
ห่างกันสาม
ม
ปีประมาณสามปี
ปี
ห้าประมาณนั้น
ค่ะประมาณนั้น
อ๋อโอเคแล้วก็ตอนช่วงมหาลัยก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยเหรอ
หนูจบมหกค่ะจบแค่มหก
อ๋อโอโอเคแล้วเราก็ออกออกออกมาทำงาน
ไม่ได้เรียนต่อใช่เพราะว่าเหมือนงานมันชนอะไรเงี้ย
แล้วนี้แล้วอย่างแฟนเนี่ยฮะคือสเปคของฟลุกเลยป่ะ
หนูชอบเด็กค่ะชอบเด็กอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยไม่รู้ยังไงอะ
ชอบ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 ผู้ชายหน้าตาน่ารักหรือชอบชอบผู้ชายแบบ
อ๋อชอบเด็กค่ะแต่ถามว่าหน้าตาเป็นไงหนูก็ไม่รู้บอกไงแต่ว่าถ้าอายุแบบสิบเจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยคือชอบมาก
ได้หมด ได้หมด
ชอบมาก
เสียงคุกเสียงตารางเหมือนกันนะเรา
ไหว
ชอบเด็ก
เอาแล้วแบบนี้แล้วคือตัวเราเปลี่ยนจากผู้ชายค่อยๆเปลี่ยนพัฒนามาเริ่มมีนมมีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าอย่างเรื่องบนเตียงอย่างเงี้ยแฟนเราแฟนเรารับได้ไหมแล้วแฟนเราตกใจไหม
ค่ะ ไม่ค่ะทำนมแฟนก็ไม่ควรให้ทำเพราะส่วนตัวเองหนูก็แบบคือหนูอะไม่ค่อยดูแฟชั่นหรอกแฟนเขาก็จะแบบว่าเออถ้ามันมีมันก็จะแต่งตัวสวยขึ้นนะอะไรเงี้ยเราก็คุยกันแฟนก็แบบเหมือนอยากให้ทำมาเป็นปีอะค่ะเพิ่งจะได้ทำ
อืม
อ่าฮะ
ใช่
แต่ก็คือเป็นสิ่งที่เราเองก็เออทำก็ดี
คือคือถ้า อ่าก็ดีแต่ถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้ซีเรียส
อ๋อแปลแปลว่าตั้งแต่เริ่มเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องเป็นเกย์ไปตลอดทั้งชีวิตวันหนึงอาจจะแต่งหญิงก็ได้อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างรูปภาพที่ลงใน ไอ จี แบบที่บางทีเซ็กซี่มากๆเงี้ยคืออันนี้คือแฟนแฟนชอบ
แฟนคิดแฟนถ่ายแฟนแต่งรูปให้ทุกอย่างหนูไม่ทำอะไรหนูเราลงรูปอย่างเดียว
คือเพราะว่าบางคนก็จะแบบว่าโอ๊ยลงรูปเซ็กซี่จังเลยแฟนต้องแบบแฟนต้องไม่ชอบแน่ๆต้องขอแฟนก่อนอันนี้คือแฟน
ไม่ค่ะ คนจัดการให้หมดเลยค่ะ
แล้วถามน้องฟลุ๊คเรื่องงานตะกี้ที่ค้างไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าหลังจากที่โอเครับเริ่มรีวิวปุ๊บแล้วก็มาเป็น beauty blogger หรอ
ค่ะใช่
แล้วคือเพจคือโลกของคนมีหนวดถูกไหม
ใช่เพราะว่าหนูมีหนวดหนูไม่ได้โกนหนวดออกตั้งแต่แต่งหญิงเริ่มแต่งหน้าก็คือมีหนวดก็คือไม่ได้โกนออก
อ่ะฮะ
เออแล้วเหตุผลหน่อยทำทำไมตอนนั้นเราถึงเราถึงไม่ได้โอกโนด
เอ่อ เหตุผลจริงๆอ่ะมันอาจจะดูแบบงงๆนิดนึงคือว่าแม่ค่ะย้อนกลับไปตอนผู้ชายเหมือนกันตอนที่พ่อเป็นทหาร
อ่า
ทหารเขาห้ามไว้หนวดอยู่แล้วต้องตัดผมสั้นโกนหนวดตลอดแล้วหนวดพ่อแข็งหนูเรียกว่าป๋าหนวดป๋าแข็งแล้วแม่ก็จะบอกตลอดว่าเนี่ยโตไปถ้ามีหนวดอย่าไปโกนนะมันจะแข็งเราก็จำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
อ่าฮะ อ่า อ๋อใช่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 
อ่าฮะ
ใช่ค่ะแค่นั้นนี่คือเหตุผล
พอยิ่งโกรธแล้วมันจะยิ่งขึ้นเว้ย
นี่คือเหตุผลเลยแล้วพอเราเริ่มแต่งหน้าเงี้ยมันยังไม่ได้ขึ้นมากแต่พอเราเริ่มจะแบบเออไว้ผมแบบแต่งหญิงแล้วหนวดมันเพิ่งจะขึ้นเราแค่รู้สึกว่าไม่อยากโกนมันแข็งแค่นั้นแล้วพอแต่งหน้าเสร็จเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคเราเรารู้สึกว่าเราสวยปกติอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากโกนออก
อ่าฮะ คือมันมันเป็น concept ด้วยหรือเปล่าว่าถ้าเราถ้าสมมติว่าเรายิงเลเซอร์หนวดโกนหนวดยิงเลเซอร์ให้มันหายไปหมดเลยเราก็จะเหมือนกับ
ไม่ตอนนั้นเขายังไม่คิดป่ะ
beauty blogger แอล จี บี ที ที่แต่งหน้าสวยคนหนึ่ นึงแต่พอเรามีหนวดปุ๊บมันทำให้เราต่างวะ
ค่ะ ตอนนั้นไม่ได้มีเรื่องคอนเซปต์หรืออะไรเลยเพราะว่าแล้วเรื่องเลเซอร์อะไรเราก็ไม่รู้ด้วยเพราะตอนนั้นเราก็รู้แค่ว่าเราไม่โกนเพราะมันจะแข็งแค่นั้นเอง
ตอนนั้นคงไม่ได้คิดป่ะ
อือฮึ
มีมีเหตุผลแค่นี้แล้วอีกอย่างหนึ่งว่าพอเราถ่ายรูปเรารู้สึกว่าหนวดอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบที่ทำให้เราไม่สวยขึ้นอ่ะทุกครั้งที่เราแต่งหน้าเสร็จเราส่องกระจกรู้สึกว่าเออมันสวยนะเราเอาแปรงอะมาหวีหนวดด้วยซ้ำบางทีแบบมันโดนแป้งโดยมันจะมีความแบบอ่อนลงแล้วก็หวีมันเข้มขึ้นด้วยซ้
อ่าอ่า อ่า
แล้วแล้วเราก็เล็มหนวดเอาใช่ไหมหรือว่า
ำใช่ค่ะเล็มเอาถ้ามันยาวก็คือเล็มเอาแต่ไม่เคยโกน
ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนตอนนี้
เคยโกนครั้งนี้ตอนทำจมูกค่ะเพราะว่าเกาหลีอ่ะเขาเพิ่งมาบอกก่อนเขามาตัดวันเดียวคือถ้าเรารู้ก่อนอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำจมูกเหมือนกันเพราะว่าเราไม่อยากโกนเรากลัวมันแข็งเขามาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องโกนหนวดนะคะอะไรเงี้ยเราก็คือมันยกเลิกไม่ได้แล้วมันหมอเหมือนต่างๆ
อ่า
อ่าฮะ
เราก็เลยต้องโกนค่ะ
แต่จริงๆโกนครั้งสองครั้งไม่แข็งหรอกมั้ง
แต่ว่า ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้โกนไปหนึ่งครั้งเองโหเป็นเวลากี่ปี
ครั้งเดียวค่ะ และครั้งที่โกนเนี่ยคือไม่ถ่ายรูปไม่อัพอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าตอนหยิบกล้องมาเซลฟี่รู้สึกว่ามัน
หน้ามันแปลกๆอ่ะ
มันแปลกไปมันไม่มั่นใจมันแบบ
ขอดูขอดูหนวดหน่อยได้ไหมอ่ะพี่นั่งไกลๆก็ได้นะ
ได้ได้ได้ค่ะ มันก็บางลงเพราะว่าหนูทานยาคุมด้วย
เออ
อ๋อเออแต่มันก็บางบางมากเลยนะแต่มันก็เป็นขนอ่อนๆอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเราเคยไว้ยาวที่สุดเท่าไหนอ่ะ
หนูก็เหมือนว่าเพราะหนูเป็นคนทาลิปแบบทาปากใหญ่อยู่แล้วว่ามันถึงปากก็แค่ตัดออกแค่นั้นนะคะไม่เคยแบบ
อ่าฮะ แล้วเราเคยคิดอยากจะให้หนวดมันแบบมันเหมือนกับว่าเอามาทำอะไร
ไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่เคยค่ะยัง
จัดทรงมันไหม
มันมันขึ้นถึงนี้ป่ะ
ไม่เคย ไม่มีเลยค่ะมีแค่ตรงนี้อย่างเดียวตรงนี้ไม่เคยขึ้นค่ะ
จริงเหรอตรงนี้ก็
ไม่มีค่ะ
แปลกมาก
อืม
ของกูขึ้นถึงนี่อ่ะ
มึงขนเยอะไง
อ่อนลง
อ่ะแล้วแล้วแล้วพอ
เออทำไมต้องทานฮอร์โมนนะฮะ
หนูเพิ่งเริ่มทานฮอร์โมนได้มันปีนี้ปีที่สองเองค่ะไม่ได้ทานมาก่อนเลยเพราะว่าเหมือนเราก็เริ่มรู้ว่าแบบเวลาแต่งหญิงนะถ้ากินอ่ะมันจะได้ความแบบที่แบบดู
อืม
soft ขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้อยากแบบว่าให้แบบว่าเออมันเนียนนี่ใช่
ไหลไหลไหลลู่เหรอ
เราแค่เพราะเราออกกำลังกายตั้งแต่เด็กตอนมันจะมีความแบบ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ชัดๆมีเส้นเลือดอะไรเงี้ยเราแค่อยากกินให้มันแบบว่าเป็นสูตรที่แบบไม่ได้แรงมากแบบว่ากินให้รู้สึกว่าแบบมันแบบมันมีความละมุนขึ้นเฉยๆแค่นั้นนะคะ
อ่า
นิดเดียวก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อือหือ อ่า
แล้วพอเราเราเริ่มมีหนวดเนี่ยแล้วเรามาทำทำเพจเนี่ยเราก็เลยตั้งชื่อจากจากหนวดเราเลยเหรอ
มันเกิดจากที่หนูทำคลิปแต่งหน้าปกติค่ะแล้วเหมือนมีคลิปนึงอ่ะมันถูกแชร์ไปที่แบบพวกฝรั่งเยอะมากคนแชร์แบบหลายหมื่นคนดูหลายล้านมากๆแล้วเหมือนเขาก็มาพิมพ์กัน
อันนั้นคือใน YouTube หรือ Facebook
ใน Facebook ค่ะในเพจ Facebook แล้วเขาก็มาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษกันเต็มเลยแต่หนูว่าไม่ได้ไปแปลหรอกแต่มีคำนึงที่หนูไปแปลแล้วมันแปลว่าโลกของคนมีหนวดเป็น World
โอเค
อือหือ
Mother She อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะหนูก็เลยไปแปลแล้วก็เออมันน่ามาตั้งเป็นชื่อเพจก็ตั้งเลยแค่นั้นนะคะ
อ่าอ่า ชื่อเพจนะ แล้วเพจเรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าแต่งหน้าค่ะแต่งหน้าแล้วก็ vlog lifestyle ไปเที่ยวก่อนที่จะโควิดก็คือจะเน้นไปเที่ยวเพราะคนจะชอบดูเราแต่งหน้าแต่งตัว
โอเค ตัดตัดเองทำเองทุกอย่าง
มีทีมงานค่ะ
อ๋อทีมงาน
แต่ตอนแรกก็ตัดเองเหมือนกัน
แรกๆก็ตัดเองอ๋อโอเคแล้วเริ่มแรกๆคนดูเยอะยังตอนแรก
คือตอนแรกที่ที่มาทำ YouTube เพราะว่าเหมือน Facebook อะค่ะเราเราอยากเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยน target เปลี่ยนมุมมองเราอยากมาทำ YouTube เพราะว่าตอนนั้นคนยังไม่ทำ YouTube เยอะ
ๆเออ
เราแค่แบบอยากอยากลองแต่งหน้าเพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็มี character ที่มันแบบไม่ได้เหมือนใครก็มาทำ YouTube แล้วคิดว่ายังไงคนก็ต้องดูเพราะว่าใน Facebook ผู้ติดตามเราเป็นล้านอยู่แล้ว
เป็นล้านอ่ะ
อือหือ
คิดว่า YouTube อะทำไงคนก็ดูสรุปพอทำไปสองร้อยวิวอย่างเงี้ยสามร้อยกรีบก็เลยรู้ว่าอ๋อ
กริบเหรอ อันอันนี้คือเมื่อไหร่
เอ่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วค่ะเพิ่งมาย้ายมาทำ
สามสิบปีแล้ว
YouTube แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วมันคนละโลกเลยนะว่าคนเม้นหรือทัศนคติต่างๆ
อืม
วิธีการทุกอย่างมันต่างกันใช่
ของแต่ละคน มันไม่เหมือนกันเลยมันแบบคนละเหมือนคนละตลาดเลย
Facebook มันจะรุนแรงกว่านิดนึงเนาะ
ใช่แล้วก็เหมือนเขาก็แบบด่าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่า YouTube อะส่วนใหญ่คนจะมาติเพื่อก่อแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยประมาณปีนึงอะคนเริ่มดูแสนหนึ่งสองแสนอะไรเงี้ยประมาณสามปีก็เหมือนสิ้นปีที่แล้วครบล้าน
อือหือ
sub พอดี
ล้านซับ
แล้วอย่างมี เคล็ดลับยังไงเรื่องการคบกับแฟนได้แบบตั้งเก้าปีอ่ะ
จริงๆเคล็ดลับอะคือหนูไม่รู้เลยเพราะว่าแฟนหนูเป็นคนที่แบบค่อนข้างนิ่งมากๆแบบคือตั้งแต่คบกันอะเรานับได้เลยว่าเราบอกรักกันกี่ครั้งคือแฟนแบบ
กี่ครั้งฮะ
ไม่ไม่เกินห้าครั้งค่ะ
บ้า
จริงแล้วก็แบบคือแบบในที่สาธารณะคือจะไม่มีการแสดงออกอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ได้แบบมาโดนกอดกัน
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยค่ะจะมีแค่ตอนนอนกับคือเราอยู่กันสองคนอะไรเงี้ยคือในชีวิตจริงปกติคือเหมือนเพื่อนกันกินข้าวกันต่างคนต่างกินต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยตั้งแต่วันแรกที่คบกันก็จะเป็นแบบนี้มาจนถึงปัจจุบัน
อ่า มีทะเลาะป่ะ
ทะเลาะบ่อยค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันคือเราจะจบในคืนนั้นคือคุยทั้งหมดว่าเออวันเนี้ยพอตอนทะเลาะกันเราก็จะร้อนอยู่ไม่มีใครคุยกันแต่พอตอนนอนเราต้องนอนด้วยกันอยู่เราก็จะแบบว่าเออวันนี้มันเป็นยังไงนั่นนี่นู่นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเคลียร์
มีทะเลาะแบบเรื่องคนอื่นมาเกี่ยวข้องบ้างป่ะ
มีมีค่ะเพิ่งล่าสุดเพราะหนูชอบ
ของเราหรือของเขา
ของหนูของหนูค่ะแฟนหนูไม่เคยมีนิสัย
อ๋อ จริงเหรอ
แค่ชมคนอื่นก็ไม่เคยได้เห็นจากแฟน
โอ้โห
อ่าฮะ
แต่หนูแบบก็เหมือนแบบเฮ้ยคนนั้นหล่อคนนั้นหล่ออะไรก็จะพูดตลอดแล้วก็แบบบางทีคุยเล่นบ้างแบบคุยกับเด็กเล่นแต่ว่าเราไม่ได้คิดหรอกแต่ก็รู้ว่ามันผิดแต่ว่าแบบคุยเล่นแล้วเขาจับได้อะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
อ๋อคือเรามันก็มีคนส่งมาหาเรานู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็คุยเล่น
ใช่แล้วก็คุยเล่นแต่ว่ามันก็ผิด
แต่ก็คือแต่บ้านก็อยู่ด้วยกันกับแฟนมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้นมันก็คือคุยเพื่อความแบบอะไรแปลกใหม่
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
เรียกว่าความแปลกใหม่ไม่ได้ความแบบลุ่มหลงอะไรด้วยซ้ำ
นายโยสอนดิว่าเราแบบอยากให้มัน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 ไม่เบื่อแปลกใหม่มันต้องทำต้องทำไงนะโย
อ่าพี่โยสอนหน่อย
<laughs> อีพีก็ชงมึงมึงนี่ชงเหลือเกินนะ
<laughs>
ไม่คือถ้าถ้ามาทางพี่มันก็จะเป็นเรื่องแบบสิบแปดบวกบวกอย่างนั้นไงแต่
เออไอโยมก็
แต่
เรียกมันก็จะหาหาคนมาแจมไง
แต่แบบบางทีบางทีเราก็อยากรู้ไงว่าเฮ้ยคนที่เขาอยู่กันนานๆอ่ะแล้วแบบเป็นคู่เก้งอย่างเงี้ยเออเขาอยู่กันยังไงให้มันแบบให้มันไม่เบื่อกันเออถ้าถามเรื่องอย่างเรื่องชีวิตเซ็กส์อย่างเงี้ย
อืม มัน last long
ค่ะทำได้ค่ะ
มันมันเบื่อกันไหมหรือว่าก็ก็ยังเรื่อยๆอยู่
เบื่อไหมหนูไม่รู้แต่ว่าอาจจะน้อยลงกว่าในช่วงของตอนคบกันใหม่ๆ
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแค่นั้น
อ่า
อ่ะแล้วแบบนี้อย่างอย่างตอนนี้พอเราโทษทีนะขอขอถามตรงๆเลยนะพอเรามาเป็นแบบเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวสิ
ได้เลยค่ะ หนูรับตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะไม่เคยลุก
อ๋อเรา
รับ
ค่ะรับ
แบบ
รับแท้
original
อ๋อ
รับรับ original
<laughs> ไม่เคย
อ๋อเราไม่เคยสลับเลยตอนที่เป็นแมนแมนเราก็ไม่เคยสลับ
ค่ะทำไม่เป็น ไม่เคยไม่เคยค่ะ
ทำไม่เป็นไม่อยากทำ
ทำไม่เป็นไม่อยากทำทุกวันนี้หนูก็ไม่ไม่ได้ช่วยตัวเองมาประมาณสองปีแล้วค่ะตั้งแต่กินยาคุมก็ไม่เคยช่วยตัวเองเลยสองปีแล้วเพราะว่าเหมือนกินยาคุมมันก็กดฮอร์โมนอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีการแข็งตัวแล้วก็ไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศอยู่แล้ว
มัน อ่ะแล้วแบบนี้แล้วแล้วจะมีอารมณ์ไหนที่เราอยากจะไปมีเซ็กส์กับแฟนอ่ะ
คือเหมือนเวลานอนกันเนี้ยถ้าแบบเราจะมีเซ็กคือแฟนเขาก็จะเริ่มก็คือไปไปได้
จะต้องเป็นจะต้องเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเพราะเขาก็จะไม่ได้กินฮอร์โมนเขาก็จะมีอารมณ์มีอยากอยาก
ใช่แต่เราแบบถามส่วนตัวก็ไม่ได้แบบมีอารมณ์อะไร
แล้วอาการอย่างนี้ทำให้เราไม่อยากเอ้ยทำให้เราไม่รู้สึกว่าอยากจะหยุดกินฮอร์โมนเหรอ
ไม่นะคะหนูคือหนูไม่รู้สึกอะไรเลยอะหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีขึ้นแล้วหนูเป็นคนไม่ได้ติดเรื่องเรื่องเซ็กอยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะให้พิษให้พิษให้มึงเลือก
โยมีมึงคนเดียว มีมึงคนเดียวในโลก
ไม่ไม่
ให้ให้มึงเลือกให้ผิวมึงแบบละมุนนีขึ้นมานิดนึงกับไม่มีอารมณ์ต้องการทางเพศอะไรเลยมึงเลือกอันไหน
ไม่เป็นผู้ชาย
กูว่าเอาเอาตามจริงถ้าเกิดกินกินฮอร์โมนแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบไม่แข็งไหลเล็กมีหนวดกูก็อยากกินนะเพราะแบบถ้าเกิดมันทำให้ทุกอย่างผิวใสทุกอย่างใสกูว่าเรื่องเรื่องเซ็กส์อาจจะเป็นเรื่องรองมากมากกว่าเพราะเซ็กส์มันกูว่ายังไงมันก็ต้องมีแต่กูไม่ได้บอกว่าไอ้เชี่ยทุกวันมึงต้องมี
แต่แต่แต่เรา
อาทิตย์ละสี่ห้ารอบ
คนหนูลองมากๆเลยแบบเดือนหนึ่งทุกวันนี้เดือนหนึ่งไม่เกินสามครั้งสามครั้ง
ครั้ง
อ่าฮะ
งงดิงงดิ
<laughs>
งั้นพี่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือ หลายๆคนเนี่ย แอล จี บี ที ทุกวันนี้เขาอาจจะรู้สึกที่มีความไม่มั่นใจในตัวเองว่าแบบเชี่ยกูต้องเพราะทุกวันนี้เรื่องเพศมันลื่นไหลมัน
ค่ะ
fluid มากๆอะเขาควรจะต้องแสดงตัวชัดเจนไหมว่าเราจะต้องเป็นอันนี้หรือว่าเราไม่ต้องเป็นอันนี้ก็ได้หรือ
อืม คือหนูอะศึกษาเรื่องไอ้นี่เยอะมากค่ะเรื่องแบบว่าการข้ามเพศไปหมายถึงว่าแบบไม่ได้มองว่าใครเป็นเพศอะไรเพราะว่าจริงๆส่วนตัวหนูถ้าแบบคุยกันเออก็กระเทยแหละแต่ถ้าถามความจริงๆถ้ามันแบบหลักการหน่อยลึกๆหน่อยหนูก็จะบอกว่าหนูเป็นกลางทางเพศหรือเป็น gender neutral ที่แบบเราไม่ได้มีเพศเราไม่จำเป็นต้องบอกเพราะบางทีเราบอกเป็นกระเทยเนี่ยบางทีกระเทยกลุ่มที่เขาเป็น beauty standard อยู่แล้วเขาก็อาจจะไม่ชอบที่แบบว่าเป็นกระเทยเหมือนฉันได้ไงคุณมีหนวดคุณมีสัญลักษณ์ของเพศชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ก็อาจจะทำให้เขาดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆ beauty standard เนี่ยมัน toxic มากๆเพราะว่าทุกคนอ่ะมันมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความสวยในของตัวเองมีความหล่อในของตัวเองหมดเลยเราเราจะ cheer up เรื่องนี้มากหนูเลยคิดว่าถ้างั้นเราสบายใจว่าเราไม่ต้องมีเพศก็ได้หรือเป็น
อืม
queer ก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราเป็นเพศอะไรหรือการที่เราจะคุยกับใครหรือเข้าหาใครอ่ะเราจะไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเพศอะไรแล้วว่าเราคุยกันแล้วเราคลิกกันก็คือจบ
อืม อันนี้คือเรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่
ค่ะ
ใน
แบบใหม่อันนี้
ในในสังคมตอนนี้ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแสดงว่าอย่างเงี้ยต้องต้องเคยเจอการบูลลี่จากกลุ่มกลุ่ม
ใช่
แอล จี บี ที ด้วยกันเองป่ะมีคนแบบที่เป็น แอล จี บี ที กระเทยสวยไม่ไม่ยอมรับเราเนี่ยเคยมีป่ะ
อ่าอ่าอ่ามีมีมีค่ะแบบ
เราเคยโดนปะ
คือมีแต่ว่าหนูไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูก็สวยอะ
อืม
ก็จะมีแบบว่าอุ๊ยเขาไม่ใช่กระเทยนะเหมือนแบบพอดูรูปถูกแชร์ไปคนชมกันว่าเอ้ยกระเทยสวยจังคนนี้นี่ไม่ใช่กระเทยนะมีหนวดจะเป็นกระเทยได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเรียกว่าอะไรวะนึกออกปะถ้าไม่ใช่กระเทยแล้วเรียกว่าอะไร
อืม ก็
มันก็จะมีกลุ่มที่เขารู้สึกว่าการสวยแบบโยชิอะไรเงี้ยคือคือต้องเป็นกระเทยอย่างเดียวจริงๆความต่างเนี้ยมันมันมีได้หลายแบบทุกคนมันไม่เหมือนกันเลยหนูเลยรู้สึก
อ่า
อืม
ว่าโอเคงั้นเราไม่ต้องเรียกว่าเราเป็นอะไรเราไม่มีเพศละกันเราคุยกันด้วยความสบายใจเธอฉันไม่ต้องว่าเออคนนี้เป็นเพศอะไรแล้วหนูรู้สึกว่าการที่เราไม่ระบุเพศว่าเราต้องเลือกคบใครมันทำให้เรามีเพื่อนเยอะขึ้นแบบเพศไหนเราก็คบได้เพราะถ้าเราคุยกันแล้วมันโอเคสบายใจเราก็คบได้หมด
อืม อืม
จริงเพศไหนเราก็คบได้นะครับ
อืม งั้นเดี๋ยวให้น้องฟลุ๊กฝากผลงานก่อนดีกว่าครับ
ค่ะก็มี YouTube ค่ะโลกของคนมีหนวดแล้วก็ Facebook Fanpage ค่ะโลกของคนมีหนวดเหมือนกัน
อือหือยังไงก็ติดตามน้องฟลุ๊กได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ขึ้นให้หมดทั้งไอจงไอจี
นะครับ
ได้ได้ค่ะฟลุ๊คกะล่อนหมดเลย
ขึ้นขึ้นให้หมด
ได้เลยครับขอบคุณมากที่
โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคร
ได้ค่ะ
วันนี้
ับ
ได้
มานะขอบคุณนะครับ
ยินดีมากค่ะ
ได้เรื่องดีๆเยอะมาก
ครับไว้เจอกัน
ได้ค่ะ
โทษทีไหนๆก็ไหนๆแล้วขอถามทะลึ่งอีกนิดนึงสมมตินะฮะว่าอวัยวะเพศผู้ชายมันแบบพอมันไม่แข็งมันก็จะเหี่ยวๆแต่พอกินฮอร์โมนอ่ะจากฟอร์มที่มันเหี่ยวๆคือมันจะเล็กลงไปกว่านั้นอีกเหรอ
ค่ะ ไม่ค่ะเหมือนเดิม
อ๋อมันก็คือเหี่ยวเท่าเดิมอ๋อ
แค่ไม่แข็งเฉยๆเท่าเดิม
งั้นของโยถ้ามันเหี่ยวมันก็จะน่าจะยังใหญ่มากๆอยู่นะโย
โอ้พีทพีทก็พูดไป
ของของของมึงอันอันอันเท่าแขนอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยคนอะไรตัวใหญ่จริงๆ
<laughs> พูดไปเรื่อย <laughs> อย่าไปฟังมัน
จริงๆ
<laughs>